ใช้ยาเลยสวย
การ์ดการ์ด หนูจะเก็บเงินซื้ออะไรลูก
กิน กาแฟจิตภักดีซันสักดี
อ่าแกนเมื่อวานได้อหยัง ได้ซื้ออย่างในกระเป๋าดำๆ นี่เอาลองขายดู
ลิปจิตภักดีค่ะ มีสามสีนะคะ มีสีชมพูแล้วก็มีสีส้มนูนแล้วก็มีสีแดงค่ะ
หนูชอบสีไหนมากที่สุด
หนูชอบทุกสีเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันสวยค่ะ
อ่า
หนูชอบสีนี้สีนี้สวยอ่ะ
อ่า
เอามา test ให้พ่อดูหน่อย
อ่า
ทาลองทาที่ลองทา
เออ
มา test หน่อย
ไหนกัด
อันนี้มีลิปมันหรือลิปอะไร
ไป
มันต้องทาลิปมันนะ
ครับ
ลิปกลอส
อ่า
มันอยู่ด้านไหนล่ะลิปมันนะ
นี่ไง ลิปกลอส
ขนาดเด็กหน่อยยังใส่เป็นเด้อพวกเจ้าอย่าว่ามันใส่ยากเด้อ เอา
นี่ให้น้องสิ
เอาไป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 ท่า
มา test มา test ให้พ่อนี่
นี่เราต้องทำอย่างนี้นะ
เหรอ
โมเมนต์นี่พี่จังสีก็ได้นี่ นี่
ปากจะได้ไม่ซีด
อืม อืมให้พ่อมีสีสันหน่อย
เป็นลิปกลอสอีพ่อจะได้ไม่ปากแห้ง
อืม <laughs> อืม
ทาอี
ชุ่มฉ่ำแล้ว
อืม พอยังคะ
ริมฝีปากมันแล้ว
มันเปลืองเหรอลูก
นี่ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ
ทำยังไงคะ
นี่เราเวลาเราจะตั้งนะ
เอ้ย
แล้วก็ทำอย่างนี้เวลา
นี่ค่ะมันจะมีสองอันนะคะมีแบบมีมันบิดได้นะคะถ้าเป็นหัวใจไม่ต้องตกใจนึกว่ามันหักนะคะนี่มัน
ค่ะ ค่ะ
บิดตรงได้นะคะ
เออ
นี่ค่ะเหมือนกันนะคะ
มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันที่บิดไงให้มันดังใน TikTok
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลิปบิดได้
ไม่ใช่ลิปบิดได้
เอ้ย อะไร
มันคือลักษณะหรือรูปลักษณ์อะไรสักอย่างนี่แหละ
นี่เวลาเราจะให้ แฟนอ่ะจะทาลิปกลอสให้แล้วก็ทำอย่างนี้
อ่า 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 เวลาจะให้แฟนเหรอ
อ๋อ อ๋อเป็นรูปหัวใจด้วย โอ้โห
มันเป็น character นะคะที่ลิปของไร่จิตภักดีเป็นรูปหัวใจเป็น character ค่ะ
นี
มันเหมือนก่ล่อง กล่อง มันเหมือนสีกล่องครีมกันแดดเลย
อ่าใช่ถูกต้อง
นี่มนุษย์
เออ
เป็นสาวหวาน อันนี้สาวหวาน อันนี้สาวแซ่บ
อ่า
อันนี้เป็นสาวเนิร์ดนิดนิด
อ่า อ่า
อันนี้สาวหวานชอบสาวหวาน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 
โอเค
ให้กลายเป็นสาวแซ่บเลย
อ่าต่อเลโก้อีหลาต่อเป็นบอเลโก้
ต่อเป็นเอาสีฟ้า
อันปนูซื้อมา1,000 กว่าบาทพุ่นได้นี่
39 บาทยังต่อไม่เป็นเลยป้านุ้ย
นี่หนูอยากได้ไอติมใส่ลุง
เกือบแม่นซื้อเกือบแม่นซื้อมาอันที่ว่าต่อเบิดบ้านเอาเบิ่งดูมื้อนี้สิต่อได้บ่
เอาคู่มือมาก่อนป้านุช
เออเอาไปไป
นี่หนูขอเอาไอติมนะหนูขอคู่มือไอติมนะ